สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็จะพามาดู น้องเอลซ่านะคะ น้องเอลซ่าของเรา วันนี้มาอยู่นะคะมาอยู่อ่า เป็นนะคะเป็นคอกของน้องเอลซ่า สมัยน้องเอลซ่าคลอดใหม่ ๆนะคะ ตอนเช้าก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนพื้นที่นะคะ ตอนเย็นก็จะไปนอนหลังบ้านนะคะ จะได้นะคะอ่าไม่ต้องอับเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอ่าช้างเนาะเขาจะมีอึมีมีฉี่เนาะก็จะเป็นเชื้อโรคนะคะ เราก็จะไปให้นอน อ่าเขานอนตอนเย็นนะคะ ตรงหลังบ้านนะคะ เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้ได้แห้งนะคะฆ่าเชื้อนะคะ เอลซ่าสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่แม่
จ้า สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปสวยก่อนจ้า
เอฟ ซี พ่อพ่อเอฟ ซี ก่อนลูก
จ้าสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวยก่อนจ้าถูกจ้าจ้าสวยก่อนล่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ
สวยสวยก่อนจ้า
วันนี้น้องเอลซ่าไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยนะคะ วันน
นี่มัน
ี้ วันนี้น้องเอลซ่าอยู่อยู่กับที่นะคะ วันนี้อยู่กับที่วันหนึ่งนะคะ น้องเอลซ่า
ใหญ่มาก
ขาใหญ่มากอ่ะพ่อควานกอดหนูหน่อย แม่ก็อยากกอดเหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่มากเลยนะแม่ชนจริงนะแม่นี่ชน <laughs> นี่ชนพ่อแล้ว
สาวน้อยจอมแก่น
เออ
สาวน้อย
เออ
จอมซ่า
เออ
สาวน้อยยอดพลัง
เออ
โอ้ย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 ดึงดึงผมพ่อแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ดึงผมพ่อแล้วเอวหาเหาให้พ่อเหรอลูก
เออ
พ่อจะนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นกับลูก ระวังนะ ระวังโดนโดนขาหน้านะ ไม่โดนขาหลังนะพ่อนะ
เออ เออ
อโนเอล
เออ
อโนเอลบอกว่าทักทายแม่แม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ จุ๊บพ่อก่อน ว้ายพ่อตกใจ <laughs> กลัวขาหลังอ่า
กลัวขาหลังครับไม่ ไม่ใช่กลัวอะไรนะครับกลัวขาหลัง กลัวขาหลังมากกว่านะครับขาหลังอันตรายนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เออ
วันนี้ก็มานั่งเล่นกับโนเอลนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่โอ้
แน่ติพ่อเลย
โดน โอ้ไปเลยนะ
หนูแกล้งเฉยๆหรอกพ่อถ้าหนูเอาจริงนี่
เอซ่า
พ่อไม่เหลือนะ
เออ เออ เอซ่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยจุ๊บพอแล้วนะจุ๊บ
โอ้ยโอ
อุ้ยจะเห้ยียบจะเหยียบพ่อแม่ดูให้พ่อด้วยนะ
ย โอ
ให้เจอขอ้งแท้เลยนะแม่
ย
เดี๋ยวพ่อเจอของแท้นี่คู่
เจอของแท้เลยเจอของแท้เลยพ่อควาน
คู่คู่ อ่า
เจอขาใหญ่เลย
โอ้โอ้
จุ๊บเอ้ยจุ๊บหูพ่อควานแล้วขี้เล่น
แม่เวลา เวลาน้องเอลซ่าดูดนะครับเย็นเย็นนะครับเวลาเวลาน้องเวลาน้องจุ๊บแล้วน้องจะดูดด้วยนะครับเย็นมากเลยนะครับ เอลซ่า เอลซ่า
อ่ะแม่แทมมี่พังลงแล้วนั่น
อ่าทำไมน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไหม
แม่แทมมี
เดี๋ยวไหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเออ
โลงจะพังไม่มีโลงอยู่นะ
ถอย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  ถอยถอย
โอ้ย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 แน่พอ
โอ้ เจอบ้องหูไปแล้วโอ้ยยังเจ็บเลยนะ
แม่ เตะก้านคอพ่อเลยน้องเอลซ่า ก็อยากมาแกล้งหนูทำไมอ่ะ เอลซ่าตัวจะใหญ่เท่าพ่อควานแล้วนะคะตอนนี้ตัวสูงจะเท่าพ่อควานแล้ว ไหนนมน้อยๆอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
มีนมน้อยไหม
อยู่ตรง อุ๊ย อุ๊ยดูก่อน
นมน้อยๆอยู่ตรงไหน เอ้ยเตะขาหลังเด้อพ่อเด้อ น่าพ่ออย่าแกล้งหนู อย่าหยอกหนูนะหนูเอาจริงๆนะพ่อนะ อะเอล ไหนนายจับมือหน่อยมามา
Shake hand หน่อย shake hand หน่อยลูก
shake hand shake hand มา shake hand อ่า shake hand หน่อยค่ะ
ขาหลังอันตรายนะครับ
ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ อย่าไปแย่หนูพ่อ เดี๋ยวเตะขาหลังโชว์ซะเลย
อ้าวเอ้า
พอแล้วเดี๋ยวหนูเสียนิสัยพอแล
เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบ้มือจริงๆเลยนะครับ
ว พ่อขวัญไม่กล้าหรอกเอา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  เอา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  เตะเลยเอลเตะเลยเตะเลยเอลเตะเลย เตะเลย พ่อชอบแย่หนู วันนี้ก็บรรยากาศที่นะคะที่ชลบุรีวันนี้ก็เหมือนจะ ฝนจะตกนะคะแม่แม่ค่ะเหมือนฝนจะตกนะคะ จิโอบไอลาจิโอบไอลา
ไอ้ทำเหี้ยอะไร
นี่นะคะ บรรยากาศโอ้โหพ่อควานระวังนะระวังนะ ระวังโซ่หนูหลุดนะหนูจะชนไม่เหลือเลยนะพ่อควานนะ อนุเอลของเรานะคะ วันนี้ไม่ได้พาออกไปวิ่งนะคะ วันนี้คุณปู่นะคะ คุณปู่แก บ่นว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้พาออกไปนะคะ ก็เลยให้คุณปู่พักนะคะ น้องเอลซ่าก็ มาเล่นกับคุณพ่อในคอกก่อนแล้วกันนะลูกเนาะ เงาะแงะเงาะแงะเงาะแงะแล้ว
แล้วก็
เงาะแงะเงาะแงะแล้ว
โอ้ มีชนมีชนไม่ถึงไม่ชนไม่ถึง
สาวน้อยวัยหนึ่งขวบแปดเดือนนะคะ
ไป
อะชนเลยชนเลยลูก แน่หนูจะขึ้นด้วย พ่อลงมาพ่อลงมาหนูจะขึ้นด้วยมามาออกมาพ่อลงมาลงมา หนูอยากขึ้นด้วยเด้ระวังลงพังเด้อ
ถอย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 
แม่แทมมี่แม่แทมมี่เบาๆแม่แทมมี่ เดี๋ยวจะไม่มีโรงอยู่นะเวลาฝนมาเปียกเลยนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะเอาความน่ารักน่ารักมาฝาก
ทุจ้ากันแล้วทุจ้ากันแล้วตัดสวยก่อนแล้ว
แม่แม่เอฟ ซีทุกทุกท่านนะคะ
ตัดใส่โบด้วยสวย
อ่าก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซีนะคะทุกทุกท่านเป็นกำลังใจ
ยอมสวยก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเม้นมาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรานะคะได้ทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะให้แม่แม่
สวย สวยแล้ว
เอฟ ซี นะคะได้รับชมความน่ารักความซนความทะเลนนะคะความดื้อของน้องเอลซ่านะคะ
ท่าแล้วท่าแล้ว เดี๋ยวท่ามานี่ก่อนลูกนี่ก่อน
เอลซ่าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูก
ไหนทุจ้ากันแล้วลูกแล้ว
นี่ยังไงลูก
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้า
ทุจ้าสวยๆลูกสวยๆลูกงามๆลูก
จ้าสวยๆก่อน
นะยังไงยังไง ก็พ่อเอาเอาหญ้ามาให้หนูกินก็หนูไม่อยากกินนี่
ปกติต้องเป็นต้องเป็นอ้อยเป็นกล้วยนะครับ
พ่อต้องเอากล้วยดิ โอ้โหพ่อไม่ลงทุนซะเลยหนูก็ไม่ไหว้นะ
ทุจ้าก่อนลูกจ้าจ้าสวยๆก่อน
จ้าก่อน
ทุจ้าก่อน
no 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 ไม่เอา
จ้าจ้าสวย จ้าก่อนจ้าจ้าสวยก่อนสวยก่อน
เอลซ่าไม่เอาลูกเอากล้วยดีกว่า
สวยก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหม เตะขาหลังเลยเตะขาหลังเลยมามามา โอ้เตะขาหลังเลย
ขอบคุณนะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ขาสำหรับคลิปนี้นะคะก็แม่ควานก็ขอจบไปกับความน่ารักน่ารักนะคะของน้องเอลซ่านะคะโอ้ยของความอ่าของความดื้อความซนของน้องเอลซ่านะคะวัยกำลังน่ารักนะคะแม่แม่คะหนึ่งขวบแปดเดือนค่ะวันที่สองพฤศจิกายนนะคะที่ใกล้จะถึงนี้ก็จะครบสองขวบนะคะเป็นวันเกิดของน้องเอลซ่านะคะแม่แม่คะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อให้ไม่พลาดนะคะคลิปใหม่ๆของน้องเอลซ่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ